เกมแรกบน Thaileague ครับ ความรู้สึก
ก็รู้สึกตื่นเต้นกดดันครับที่ได้เล่น Thaileague ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครับ มันเป็นยังไงบ้างครับ ครั้งนี้รูปเกมมันเป็นไงบ้าง
ก็รูปเกมของวันนี้ครับก็ เราก็ดีครับแต่ การจบสกอร์ยังไม่ดีเท่าไหร่
ครับเพื่อนๆร่วมทีมมาครับ กับความรู้สึกกับสภาพทีมโดยรวมที่เราเห็นมันคึกคืนแค่ไหน
ก็ดีครับกองเชียร์มาเชียร์เยอะดีครับก็ตื่นเต้น
มาโน่มาดูด้วยครับวันนี้
ก็ไม่รู้ครับ
รู้สึกไง
ไม่รู้
ยืนอยู่ข้างบนนะ
ครับผม
แฟนมาเยอะมาก
ครับ
ฝากแฟนหน่อยครับ
ก็ ฝากแฟนบอลทุกคนครับที่ไปเยือนแมตช์หน้าก็ขอให้เยอะกว่านี้ครับ
โอเคน้องขอบคุณมากครับ
ครับ